สวัสดีครับ พบกับผมนะครับศุภกฤษกับช่อง Bitcast นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตเรื่องของ SEC กับ Binance ต่อนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับ เพียงกด Join Membership นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ระดับกุ้งฝอยนะครับ 35 บาทนะครับระดับเต่า 300 บาทนะครับ แล้วก็ระดับปลาวาฬ 1,000 บาทนะครับ ถือว่าเลี้ยงกาแฟผมเดือนละแก้วก็แล้วกันนะครับ หรือใครที่ไม่ได้สนับสนุนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือคอมเมนต์ภายใต้คลิปนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกเราจะมี end credit ท้ายคลิปให้ด้วย มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะสนับสนุนกันได้ก็คือผลิตภัณฑ์จาก Bitcast นะครับ ตัวนี้เป็น Unique Key 3C NFC นะครับ สามารถที่จะใช้ล็อก Account นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน Gmail นะครับ Facebook หรือแม้แต่กระทั่ง Apple ID นะครับ ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้แค่แตะนะครับบน iPhone เนี่ย ก็สามารถที่จะ unlock ได้แล้วนะครับ ที่สำคัญคือแอปอย่างของ Binance เนี่ย ตอนนี้ก็รองรับเจ้า UniKey 3C NFC เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บ thaibitcast.com นะครับสำหรับใครที่สะสม Bitpoint นะครับ 5,000 Bitpoint นะ ใครได้ก่อนสะสมได้ก่อนก็เอามา redeem เลยนะครับ Product มันจะเป็นตัวนี้ฮะ One Key Classic ฮะ มูลค่า 89 เหรียญนะ จะมีแจกอยู่ 2 หรือ 3 ตัว ใครที่ติดตามทางช่องในไลฟ์เนี่ย แล้วก็สะสมตัว Bitpoint ไปเรื่อยๆ นะ ถ้าไม่อยากได้เสื้อก็มาเอา Hardware Wallet แล้วกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมากเลยนะครับ ใน เนื้อหาของทางฝั่ง Binance US เนี่ยก็ ปฏิเสธคำขอของ SEC นะครับ ที่จะอายัดทรัพย์ของ Binance US นะครับ ก็คือศาลเนี่ยปฏิเสธนะคำขอคือ SEC เนี่ยเขาไปขอให้ศาลเนี่ยออกคำสั่งที่จะอายัดตัวสินทรัพย์ที่อยู่ใน Binance US เนาะศาลเนี่ยปฏิเสธแล้วกันนะครับ เป็นการชั่วคราวนะครับ จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าไม่มีใครนอกจากแพลตฟอร์มของ Binance Global รวมถึง CZ เนี่ยที่สามารถเข้าถึง private key ได้นะครับ คือตัว SEC เนี่ยเขามองว่าการที่ขอให้ อายัดเนี่ยเพราะว่า เขาเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย Binance Global หรือ CZ เนี่ยสามารถเข้าถึงตัว private key ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ขอให้ศาลออกคำสั่งอันนี้เนาะซึ่ง Binance US เนี่ยจะสามารถดำเนินธุรกิจในสหรัฐต่อไปได้แม้ว่าจะเผชิญการฟ้องร้องของ SEC นะก็คือใน short term เนี่ยเขาก็ยังดำเนินการแบบนี้ได้แหละคำร้องของ SEC ที่จะมาจัดการกับ Binance เนี่ยก็ดูเหมือนกับทางศาลเนี่ยก็ไม่ได้ให้น้ำหนักนะครับ คือทางผู้พิพากษาเนี่ยก็สั่งให้ Binance US เนี่ยจัดทำรายการค่าใช้จ่ายทางธุรกิจต่อศาลเนาะแล้วก็สั่งให้ทั้งสองฝ่ายไปเจรจากันคือสั่งไปตกลงกันให้เรียบร้อย <laughs> เพื่อหาข้อยุติความแตกต่างระหว่างหลักทรัพย์กับสินค้าโภคภัณฑ์จริงๆเขาก็พยายามที่จะเกลี่ยกันอยู่แล้วนะ แต่ว่า มันเหมือนมันยังหาจุดลงตัวไม่ได้เนาะแล้วก็ผู้พิพากษาแจ็คสันเนี่ยก็ ยังกล่าวถึงคำถามพื้นฐานที่เป็นหัวใจสำคัญของการพิจารณาคดีนะครับว่าอะไรที่ทำให้สินทรัพย์คริปโตเป็นหลักทรัพย์และมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์หรือไม่ ซึ่งจริงๆเนี่ยแหมคือนี่แหละมันเหมือนกับว่า มันพยายามจะไปจัดให้สิ่งเนี้ยมันไปลงล็อกของเดิมที่มันมีอยู่แล้วเหมือนคุณสมบัติของมันน่ะมันมีบางส่วนที่มีคุณสมบัติเหมือนหลักทรัพย์แต่มันมีบางส่วนที่มันก็ไม่เชิงเป็นคือมันเหมือนผสมกันทั้งสองอย่าง เอาจริงนะ <laughs> คือไอ้เจ้า Digital Asset อย่างไอ้พวกเนี้ยมันเหมือนมันผสมสองอย่างนะไอ้พวก อีพวกอะไรพวกนี้เนี่ย มันเหมือนกับมันมีบางส่วนคล้ายกับหลักทรัพย์ <laughs> บางส่วนคล้ายกับสินค้าโภคภัณฑ์มันเลยกลายเป็นว่ามันจะลงร่องไหนดีเพราะนั้นมันเหมือนกับยังไงผมก็มองว่ามันลงยากอะถ้าเราไม่ มาสร้างกฎใหม่ที่จัดการกับ asset แบบนี้โดยเฉพาะเนาะสุดท้ายเนี่ยผู้พิพากษาก็ขอให้ทนายความของ SEC เนี่ยแยกแยะความแตกต่างระหว่างสินทรัพย์ดิจิตอลกับสินทรัพย์ดิจิตอลที่เป็นหลักทรัพย์เขาอย่างน้อยเขาก็คุณไปแยกมานะแล้วก็แมทธิวสกาลาโตนะครับทนายความของ SEC บอกกับผู้พิพากษาว่าหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยได้ให้ตัวอย่างคริปโตหลายๆตัวอย่างที่เชื่อว่าเป็นหลักทรัพย์ที่จะใช้ในการฟ้องร้องคดีกับเว็บเทรดคริปโตในวงกว้างแต่ยังสงวนสิทธิ์ในการประเมินโทเค็นที่เหลือในภายหลังนะครับเขาก็จริงๆเขาก็มี list ออกมาแบบ ดูใน Twitter เนี่ยโห50 โทเค็นเนี่ยบานตะโก้เลยนะผมคิดว่าโดนกันอ่วมอ่ะถ้าเกิดว่าโทเค็นพวกนี้โดนนะซึ่งเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็นหลักทรัพย์ผสมกับ commodity ใช่ไหมมันเลยพูดยากอ่ะมันเลยพูดยากเนาะถ้าคือจริงๆอ่ะทางคนที่เอาเรื่องนี้มาแปลงเนี่ยผมก็ต้องยอมรับในความฉลาดของเขาเนาะก็คือเขาก็เอาไอ้ตัวนี้มาเป็น utility ทำเป็นเหมือนกับเป็น native token ที่เป็น utility ที่ทำให้ system เนี่ยมันรันอยู่ได้เนาะแต่นั่นแหละเขาก็ระดมเอาเงินมาทำไงมันก็เลยเหมือนเป็นหลักทรัพย์นะ ผมว่าดีสุดนะต้อง define ตัวใหม่เลยพยายามจะไปจับมันลงร่องเก่าเนี่ยผมว่ายังไงก็ยังเกิดปัญหานี้อีกยาวนะหลังจากนั้นเนี่ยSEC ว่าไง SEC เขาบอกว่าขอต่อเวลาเพิ่มอีก4เดือนครับเพื่อสร้างกฎระเบียบที่ชัดเจนต่ออุตสาหกรรมคริปโตโอ้โหก่อนหน้านี้นี่คือแบบกระหน่ำเลยใช่ไหมแบบมั่นใจมากตอนนี้ขอเวลาเพิ่ม4เดือนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Coinbase ได้ส่งคำร้องต่อ SEC นะครับว่าต้องการกฎที่ชัดเจนสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตนะซึ่ง SEC เนี่ยก็กล่าวว่าจะให้คำแนะนำตามคำร้องขอของ Coinbase ภายใน120วันก็คือเอา30ไปหารก็จะตกมา4เดือนนะครับแต่ล่าสุด SEC กลับขอเวลาเพิ่มอีก4เดือนแปลว่ามันจะกลายเป็นเท่าไหร่8เดือนเหรอเป็นปีเลยนะ เพื่อตอบสนองคำร้องขอด้านกฎระเบียบในอุตสาหกรรมคริปโตให้แก่ Coinbase นะครับ ซึ่ง Coinbase เนี่ยได้ร้องขอให้หน่วยงานกำกับดูแล ระบุอย่างเป็นทางการหน่อยว่าจะปฏิเสธการสร้างกฎหรือต้องการเวลามากกว่านี้ในการตอบสนองต่อคำร้องนะครับSEC กล่าวว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะดำเนินการกับคำร้องนั้นทั้งหมดนะครับหรือดำเนินการแค่บางส่วน แล้วก็อ้างว่าคำร้องของ Coinbase นั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรยังไงนะ <laughs> เขาก็ขอความชัดเจนแล้วมันไม่สมควรยังไงเนาะอ่ะหน่วยงานกำกับดูแลยืนยันว่าคำร้องขอควรถูกปฏิเสธ แต่คาดว่าสามารถให้คำแนะนำสำหรับการกำหนดเกณฑ์กฎเกณฑ์ตามคำร้องของ Coinbase ได้ภายใน 120 วันข้างหน้านะครับ สรุป ขอเพิ่มหรือว่ายังไงเนี่ย ก็คือมันขอเพิ่มใช่ไหมไม่ใช่เป็น 8 เดือนใช่ไหมอันนี้ในเนื้อหาในข่าวนี้ไม่ได้ระบุชัดเจนนะว่าบวกไปอีก 120 วันหรือว่ายังไง หรือสุดท้ายจากนี้ไปขอแค่อีก 120 วันนะ คือ Paul Grewal นะครับหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของ Coinbase ได้แจ้งกับผู้ติดตามบน Twitter ว่า SEC เนี่ยได้เน้นย้ำว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับกฎระเบียบใหม่ใดๆ ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นความผิดพลาดนะครับ อีกทั้งยังเสริมด้วยว่าจดหมายดังกล่าวเพิกเฉยต่อคำชี้แจงที่ชัดเจนจากประธานเกลลี่เจนสเลอร์ของ SEC นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่า SEC ไม่มีเจตนาที่จะออกกฎใหม่ พวกเขาทำผิดซ้ำๆนะครับ ซึ่งความผิดนั้นเนี่ยก็คือการที่พวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับกฎระเบียบใหม่สำหรับอุตสาหกรรมคริปโต ก็คือใช้กฎเดิมในการที่จะมา apply นี่แหละ พวกเขาปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามกำหนดระยะเวลาใดๆ แม้ว่าศาลจะมีคำสั่งที่ชัดเจน ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะว่าศาลมีคำสั่งออกมาชัดเจนแล้วด้วย แต่ว่าพวกเขาปฏิเสธที่จะกำหนดเวลาเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือ พวกเขาเนี่ยผัดวันประกันพรุ่งแทนที่จะออกคำแนะนำภายใน 20 วันตามที่คำร้องขอของเกเวลกล่าวนะครับ แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนมันมีสิ่งที่ทาง SEC เนี่ยจะต้องให้คำตอบภายใน 120 วันตามที่ Coinbase ร้องขอเนาะแล้วก็มีการขอให้ เพิ่มเวลาอีก 120 วัน แต่เท่าที่ดูแล้วปฏิเสธที่จะทำตามข้อกำหนดนะโอเคผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ในเนื้อหาก็คือไม่มีเรื่องของเหมือนกับยังไม่ได้คิดว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้จะออกกฎใหม่อะไรไหมโอเคต้องรอดูผมคิดว่า เท่าที่ดูจากรอบนี้เนี่ยเหมือน เกนสเลอร์เนี่ยเองเนี่ยคือออกมาเนี่ยก็มีฝั่งที่ไม่สนับสนุนหรือฝั่งที่แบบคัดค้านกับเจนสเลอร์พอสมควรเนาะ เขาก็ไม่ได้แบบว่ามีคนหนุนให้แบบแบนไอ้เรื่องพวกนี้ไปซะทีเดียวนะก็ยังมีคนที่เขาสนับสนุนอยู่นะอันนี้ต้องติดตามดูว่าแล้วมันจะออกหน้าไหนแต่ว่าเนี่ยมันยังลักลั่นอย่างเงี้ยว่าตกลงพอมันเป็นหลักทรัพย์ SEC ก็มาจัดการ พอดูแล้วว่ามันเป็น commodity CFTC ก็จัดการ คือพูดง่ายๆคือตอนนี้มันโดนสองฝั่งเลยนะ โดนเล่นทั้งสองฝั่งเลย แล้วไอ้คนโดนมันก็งงตกลง จะให้เป็นหลักทรัพย์ หรือว่าจะให้เป็น commodity กันแน่ เพราะว่าโดนฟ้องโดนขนาบแซนด์วิชทั้งสองทางเลยเนาะ เนี่ยผมว่าถ้าจะให้มันจบมันต้องแบบ ทำแบบเป็น new asset class จริงๆอ่ะเอออันนี้ถึงจะจบยกเว้นไม่มีไปเลยนะแบบ ออกแบบมาท่าแบบไม่ต้องมี โลกนี้ไม่จำเป็นจะต้องมี Digital Asset อ่ะ ถัดมานะครับ Coinbase ลั่น SEC เนี่ยไม่มีอำนาจในการแบนอุตสาหกรรมคริปโตนะครับCoinbase เนี่ยได้ยื่นจดหมายฉบับใหม่ถึง SEC ครับเมื่อวันจันทร์เนาะโดยครั้งนี้เนี่ยเป็นการโต้เถียงข้อเสนอที่จะควบคุมกระดานแลกเปลี่ยนซื้อขายอ่ะแบบกระจายอำนาจพูดง่ายๆก็คือ DEX นั่นแหละนะ เขาจะไปกำกับ DEX ว่ะ เช่นเดียวกับกระดานแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์ก็คือใน ตัวกระดานแลกเปลี่ยนเนี่ยกระดานซื้อขายเนี่ยในโลกของคริปโตเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 ประเภท ประเภทที่ มีศูนย์กลางนะมันจะมีdatabase อยู่เวลาเขียนแอปอะไรเนี่ยคนที่เป็นฝั่ง คนที่ฝั่งซื้อฝั่งขายก็มาเจอกันเนี่ยก็อยู่ในแอปของศูนย์กลางนี่แหละ Centralized Exchange เนาะในไทยเนี่ยเป็น Centralized Exchange ทั้งนั้นแหละนะยกเว้น Kulap Kulap เป็นโบรกเกอร์ฮะแต่เป็น Decentralized Broker นะเป็น Decentralized Broker แต่ถ้าเราดูเนี่ยในไทยเนี่ยเป็น Centralized หมด แต่มันจะมีอีก Exchange ประเภทหนึ่งเนาะที่เขาเรียกว่า Decentralized Exchange เนาะอันเนี้ยก็คือจะเป็นโปรโตคอลเลยนะครับ แล้วก็คนซื้อคนขายเนี่ยก็มาเจอกัน Asset อยู่ที่คนซื้อคนขายเนาะแล้วก็มา swap กันเนาะแต่อย่างของ Uniswap เนี่ยก็คือมันจะต้องเอา asset ยัดเข้าไปใน contract ก่อนซึ่งเขาเรียก pool นะ liquidity pool Coinbase เนี่ยบอกเพิ่มเติมว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่ DEX อย่างเช่น Uniswap เนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนในลักษณะเดียวกันกับCoinbase เราต้องไปแบบเหมือนไป register ขอ license เหมือนกับ SEC มันเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จริงๆ <laughs> เพราะกระเป๋าที่มันจะเอามาใช้อ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะไม่ได้ KYC นะครับแล้วมันก็ KYC ยาก KYC ไม่ได้ด้วยแหละนะครับ ข้อเสนอนี้เนี่ยมีข้อบกพร่องฮะในกระบวนการเกินกว่าที่จะก้าวข้ามไปข้างหน้าได้นะครับTwitter ของฝั่งกฎหมายของ Coinbase กล่าวซึ่งผมคิดว่าตรงนี้สำคัญก็คือ กฎหมายที่มันออกมาแล้วมันทำไม่ได้เนี่ยมันคือการ ตอนอุตสาหกรรมนี้นะครับก็คือไม่ให้ทำนั่นแหละ SEC เนี่ยกำลังพยายามที่จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตามสมมุติฐานที่ยังไม่ได้รับการสนับสนุนในเขตอำนาจของศาลที่เกี่ยวข้องนะครับ Coinbase เนี่ยโต้แย้งกลตนะครับไม่สามารถแบนได้เนี่ยโดยจดหมายฉบับใหม่ของ Grewal นะครับได้เรียกการใช้อำนาจของหน่วยงานกำกับดูแลในการควบคุมอุตสาหกรรมคริปโตว่าขาดการอนุญาตที่ชัดเจนจากรัฐสภา ซึ่งจริงๆผมคิดว่า มันก็เป็นเรื่องยากแหละที่จะทำให้ชัดเจน <laughs> คือมันธรรมชาติของมันนะ มันคุมยากอ่ะมันคุมยาก คือถ้าคุณจะคุมเนี่ยแปลว่าจริงๆคุณกำลังจะบอกว่าไม่ให้มี ซึ่งจริงๆปัจจุบันเนี่ยเขาก็เหมือนกับอย่าง Uniswap เนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ในขอบเขต ของตัวUSA อยู่แล้วนะ แต่ว่าถามว่ามันมีคนของอเมริกันไปใช้ไหมแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วเนาะ ระบบกระจายอำนาจอย่างแท้จริงนั้นมีอยู่ และไม่มีองค์กรใดองค์กรหนึ่งสามารถรับผิดชอบในการปฏิบัติตามกฎหมายได้ซึ่งอันเนี้ย ถามว่าอย่าง Uniswap เนี่ยมันเป็น organization มันมีไหมมันมีแต่มันเป็นโมเดลที่เป็นแบบ เขาเรียกเป็น decentralized autonomous organization นั่นแหละ แต่ถามว่า developer มีอยู่ไหม คือจริงๆดูแล้วอะลองไปดูดิ มันก็มีนะ ทีเนี้ยประเด็นมันคือถ้าอย่างของ Uniswap เนี่ย คือถ้าใครจำได้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเหมือน Uniswap เนี่ย เขาเองเนี่ยเขาก็ดำเนินตาม กฎของทางอเมริกาพอสมควรนะ ที่ตอนนั้นมีการ เหมือนกับแบน list address ของ address ที่ไปใช้ไอ้เจ้าตัวที่มันฟอกเงินน่ะมันชื่ออะไรนะ Tornado Cash อ่ะแล้วมันก็จะมีการแบนตัว address พวกนั้นไม่ให้เข้ามาทำ contract ในตัว Uniswap เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รู้สึก Uniswap จะ apply ตามแล้วถ้าแปลอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วในแง่ของ developer เนี่ยมันเหมือนมันมีคนที่ดูแลและสามารถ comply ตามกฎหมายพวกนี้ได้ แล้วมันเป็น decentralized หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเนี่ยการเป็น decentralized แล้ว comply ตามอันนี้เนี่ยคือมันเป็นข้อตกลงของ คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในโปรเจกต์นั้นๆ คือไม่ได้มีใครเป็นคนใดคนหนึ่งแต่โหวตอันเนี้ยอาจจะต้องไปเคลียร์ตรงนั้นเนาะว่าจริงๆแล้วอย่าง Uniswap เนี่ยตกลงมันเป็น decentralized autonomous organization เนี่ยแล้วมันจะมา apply กับกฎระเบียบของ SEC ได้หรือไม่นะครับ เกรเวลกล่าวต่อนะครับว่าคณะกรรมการเนี่ยล้มเหลวในการวิเคราะห์เศรษฐกิจที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ใช้การวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจแบบฉาบฉวย แทนที่จะปรับนโยบายตามความชอบนะครับเกรเวลกล่าวนะครับ เกรเวลเป็น เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของ Coinbase ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นคู่ปรับกับ ทาง SEC นั่นแหละนะแล้วก็คือมันคือระบบเศรษฐกิจของตัวระบบนิเวศของที่เป็นลักษณะของ Decentralized เนาะมันเป็น Decentralized Economy นะพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้น มันจะใช้รูปแบบการวิเคราะห์แบบเดิมเนี่ยก็น่าจะลำบากเนาะ อาจจะต้องดู context มันจริงๆอะว่ามันจะยังไงมันถึงจะสามารถที่จะทำงานได้ แต่ผมว่ามันยากเกินที่จะควบคุมจริงๆเนาะคือถ้าคุมนี่คือมันจะไม่ได้ทำอะเพราะว่า มันไม่สามารถอะที่แบบว่ากระเป๋าใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมันไม่สามารถ โอเค เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ สวัสดีท่านนายกคงไม่มีปัญหาเรื่องหุ้นสื่อนะ <laughs> ไม่มีฮะขอเสียงปรบมือกับคำถามอันนี้หน่อยนะครับ คุณชุมพรนะครับ ไม่มีครับ เพราะว่าผมเป็นแค่เพียงผู้จัดการมรดกครับ <laughs> ได้ไหมตอบได้ไหมช่วงต้นเดือน กรกฎาเนี่ย ผมจะมีอยู่ 5-6 วันที่ผมอาจจะแบบใครติดต่อไม่ได้เลย ผมจะขอเวลาช่วงตรงนี้ประมาณสัก 5 วันเนี่ย ไป ทบทวน แล้วก็คิดว่าจะหาอะไรใหม่ๆมาให้กับช่อง Bitcast ผมคิดว่าช่อง Bitcast เนี่ยก็จะมีอะไรที่มันเพิ่มเติมมากกว่านี้แหละนะ ก็เดี๋ยวขอไปนั่งคิดคนเดียวเงียบๆสัก 5 วันกลับมาเนี่ยก็จะมาประกาศให้เพื่อนๆฟังแล้ว จริงๆจะประกาศเนี่ยด้วยความที่ว่าผมมามีแผนว่าจะ introduce อะไรบางอย่างเนาะที่พารากอนนะก็อาจจะมีไลฟ์หรืออะไรเข้ามานี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็คิดว่าช่วงสิงหาเนี่ยก็จะมี ข่าวดีที่จะประกาศให้เพื่อนๆได้เห็นภาพว่าทิศทางของช่องเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะคุณจาวิสบอกว่าสมมุติศาลตัดสินคริปโตไม่ใช่หุ้นจริงกอง BlackRock ขออนุญาตลงทะเบียน BCETF ไม่ได้ใช่ป่ะฮะ ต้องไปดูเนาะว่าจริงๆแล้ว BlackRock เนี่ยเขาขอซื้อขอจดเป็นแบบไหนอ่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย คือคอนเซปต์ของ ETF เนี่ยมันคือซื้อที่ราคา spot อ่ะคือมันซื้อที่ราคาคือมันซื้อจริงๆอ่ะมันไม่ได้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่กองที่เป็นลักษณะแบบว่า จะไปซื้อแล้วมันจะมีราคา NAV มันไม่ใช่แบบนั้น คือมันไปซื้อจริงๆเลยเนาะเพราะทีนี้มันต้องไปดูผมอะไม่ได้ไปดูรายละเอียดว่าไอ้ BlackRock ที่ขอเนี่ย มันต้องเป็น ETF นี่มันเฉพาะ ETF นี่มันเฉพาะไอ้นี่ป่ะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง ETF Exchange Trade Fund ซึ่งถ้ามัน Exchange Trade Fund แล้วต่อให้มันเป็นมันก็น่าจะได้นะคือในมุมผมว่าในเชิงเทคนิคมันไม่ได้ติดนะ Exchange Trade Fund เนี่ยทีนี้ต้องไปดูว่า ETF เองเนี่ยมันมีตัวที่เป็นไอ้นี่ไหม Gold ไหมถ้าสมมุติ Gold อ่ะมันมีป่ะ ถ้า ETF Gold มี ก็แปลว่าจริงๆ มันไม่ได้ติดว่ามันจะต้องเป็นโกก็มี ETF ฮะโกก็มี ETF เพราะฉะนั้นจริงๆ จะเป็น commodity หรือจะเป็นsecurity ผมว่าไม่ได้มีผล ประเด็นมันคือตอนที่ยื่นนะมันได้ระบุในนั้นหรือเปล่า คุณแซคสวัสดีครับ คุณจาวิทบอกว่ากฎหมายเดิมไม่ practical ควรตั้งสภา Digital Asset แยกกฎหมายออกมาคุ้มครองกันเองเหมือนแพทยสภาหรือสภาวิชาชีพ ผมก็คิดว่าแบบนั้นนะ มันจะจบอะคือ เราพยายามจะยัดไอ้ของใหม่เข้าไปในกล่องเดิมมันก็ยากเงี้ย Howey Test มันน่าจะใช่เนาะ Howey Test เนี่ย มันเป็นเรื่องของ คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเคสอันหนึ่งไอ้ Howey Test เนี่ยที่มันมีคนทำไอ้สวนส้มใช่ไหมแล้วก็ระดมทุนแล้วก็สัญญาว่าจะเอาส้มที่ขายผลิตได้มาขายแล้วก็ปันผล ประมาณนั้น ซึ่ง อันนี้มันคือการสัญญาแล้วมันก็จะเหมือนก็ออกมาเป็น security อ่ะอันนั้นอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ Howey Test เนี่ยมันเป็นการที่แบบว่ามันเหมือน checklist แต่ว่าเฮ้ย มี 5-6 criteria เนี้ยมันคือเป็น security อันนี้เป็นเรื่องที่เขาใช้กับของXRP แต่ ก็นั่นแหละคือ <laughs> ผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันจะให้มันแบบพัฒนามันจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ก็นั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีมันอาจจะต้องดูว่ามันยังไงเหรอที่มันจะเอาไปใช้ได้จริงๆในมุมของผมนะส่วนตัวนะผมคิดว่าเทคโนโลยีปัจจุบันที่มีในเรื่องของหลักทรัพย์อ่ะมันก็ดีพอแล้วเขาจะไปลดต้นทุนหรืออะไรมันก็ใช้เทคโนโลยีได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ Public Blockchain แบบนี้เอาจริงๆอ่ะอย่างของตัว Ethereum อ่ะผมคิดว่าผมพอเห็นภาพของ การใช้ Smart Contract หรืออะไรที่มันสามารถที่จะเอาไปทำงานแล้วก็ มันอยู่บนโลกของเว็บ 3 ได้แต่มันจะต้องมี service หรือบริการที่มันอยู่ในลักษณะแบบนั้นจริงๆซึ่งมันก็ยังไม่เห็นนะเนี่ยยังไม่เห็นบอกตรงๆมันเลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราพูดกันจริงๆตัวที่มันแบบมีประสิทธิภาพในการที่จะแสดงตัวตนออกมาแล้วมันมีประโยชน์ในการที่สำหรับมนุษย์จริงๆเนี่ยมันก็เลยเหมือนมีแค่ Bitcoin อย่างเดียวตัวอื่นมันก็เลยยังไม่ได้ดูแบบว่า มันให้ประโยชน์อะไรกับโลกมากนักไปทาง XRP เป็นแค่สินค้าไม่มีปันผลไม่มีการระดมทุนจริงๆแล้ว XRP เนี่ยมันไม่ได้มีการระดมทุนใช่แต่เขาอาศัยช่องว่างตรงนี้แหละ จริงๆแล้วการขายทุกครั้งที่เป็นการมิ้นท์ XRP ออกมาคือคนได้เงินไปมันก็คือเจ้าของนั่นแหละจาวิทบอกว่าไปล่าเอเลี่ยนกับป๋าชาวดีกว่าปาบอกว่า แต่ผมคิดว่าชาวไปตามล่า UFO ไม่น่าใช่หรือผมไปแอดไป <laughs> คีอุดก็น่าจะพอแล้ว ไอ้จริงๆ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณ 131 ท่านที่อยู่ด้วยกันติดตามด้วยกันเนาะ มีอะไรอยากรู้เรื่องไหนเนี่ยก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ